ชีวิตจริงยิ่งไปกันใหญ่ตอนที่สิบสี่ เมื่อครูพิมพ์ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตโดยมีความมุ่งมั่นที่จะนำลูกชายสุดที่รักของแม่อยู่ร่วมกันเพียงลำพัง และมีความจดจ่อที่จะตั้งใจทำการงานให้ดีที่สุด และจะได้ให้เห็นความสำเร็จในอนาคตเพื่อเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และมีความมั่นใจที่จะมีชีวิตที่ประสบผลสำเร็จทางหน้าที่การงาน สามีก็ยังคงไปไปมามาระหว่างที่ทำงานในต่างอำเภอเช่นเดิม และไม่คาดคิดว่าในระยะหลังนี้สามีเข้ามาตีสนิทชิดใกล้ และรักใคร่ในครอบครัวมากยิ่งขึ้น ชีวิตสามีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีฤดูกาลใหม่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเรา ในขณะที่ลูกชายอายุได้เก้าขวบ สามีบอกว่าอยากจะมีลูกสาวอีกสักคนหนึ่ง ในที่สุดเราก็มีลูกคนที่สองได้สมใจหวัง แต่ที่ผิดคาดก็คือว่ากลายเป็นลูกชายซะนี่ ถึงยังไงลูกคนนี้ก็เป็นที่ชื่นชมและชื่นชอบของทั้งครอบครัวเรา ลูกคนที่สองคือลูกกอล์ฟของแม่นี่เอง ช่วงลูกกอล์ฟเกิดมานี้นำความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ครอบครัวของเรา มีความรักความอบอุ่นเติมเต็มในครอบครัวของเราอย่างเกินคาด ที่ไม่เคยมีมาก่อน เรามีความสุขท่ามกลางบรรดาเพื่อนฝูงของคุณพ่อและคุณแม่เอง จึงได้ย้ายมาอยู่ร่วมครอบครัวกับคุณพ่อในต่างอำเภอ คุณพ่อได้สร้างบ้านหลังใหญ่ สวยงามด้วยไม้สักทองหลังหนึ่ง สวยเด่นเป็นสง่าต่อผู้ที่ผ่านไปผ่านมา เราภาคภูมิใจ คุณแม่เป็นผู้บริหารโรงเรียน คุณพ่อทนุถนอมไปรับไปส่งที่โรงเรียนทั้งเช้าและเย็น และวันหนึ่งเมื่อกลับจากโรงเรียนถึงบ้าน เห็นรถจักรยานยนต์ใหม่สีแดงจอดอยู่ที่หน้าบ้าน ลูกกุ๊กไก่วิ่งมารับหน้าบอกว่า คุณพ่อซื้อรถคันใหม่ให้คุณแม่เป็นของขวัญครับ แม่สุดที่จะดีใจ ว่าแล้วลูกกุ๊กไก่อายุแค่เพียงสิบปี ก็สอนแม่ให้ขี่จักรยานยนต์ แม้ขาจะยังไม่ถึงพื้นดินเลย แต่ก็นั่งซ้อนท้ายคุณแม่ และสอนให้หัดขับขี่จนได้ในวันนั้นเอง และในเวลารุ่งเช้า คุณแม่ก็ขี่จักรยานยนต์คันใหม่ไปโรงเรียนแต่งชุดข้าราชการซะอย่างดี ทันทีที่เข้าประตูโรงเรียน นักเรียนและคุณครูทั้งหมด ก็ออกมายืนดูกันเป็นทิวแถวตื่นตะลึง ที่ครูใหญ่ขี่จักรยานยนต์มาเป็นครั้งแรก ทุกคนปรบมือเชียร์กันยกใหญ่ เพราะนานๆจะได้เห็นภาพแบบนี้สักที เพราะในอดีตนั้นจะไม่ค่อยมีเห็นผู้หญิงขี่จักรยานยนต์หรือขับรถกันเท่าไหร่นัก ขณะนั้นครูพิมพ์เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้จะจอดลงอย่างไร ลืมไปหรือว่ากุ๊กไก่ยังไม่ได้สอนให้รู้ตอนจบ จึงตะโกนบอกทุกๆคนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยจอดยังไงดีลงไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็ขี่ไปรอบเสาธง ในที่สุดจึงตัดสินใจกระโดดลงรถเอาดื้อๆจึงเกิดการหกล้มรถคว่ำขมำหงาย ตัวครูพิมพ์กระจายไปกระเด็นหัวจ้ำเบ้ากับพื้นและเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมดทันที เสียงปรบมือสงบจบเกมเชียร์คณะครูรีบมาช่วยพยุงเข้าห้องพัก ต่อมาไม่นานนัก เราได้ให้กำเนิดลูกชายอีกคนหนึ่ง ตามมาติดๆทั้งที่ยังไม่ทันตั้งตัวเราจึงมีลูกชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งชื่อว่าลูกกุ๊กกิ๊กของแม่นี่เอง เราอยู่ร่วมกันในช่วงเวลานั้นเป็นความสุขอย่างสุดที่จะบรรยายคุณพ่อก็เป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนมีจิตใจกว้างขวางในหมู่เพื่อนข้าราชการ มีความเป็นผู้นำครูพิมพ์ก็พลอยยินดีไปด้วยเพราะเหตุนี้เองจึงรู้ว่าคุณพ่อที่ไม่ได้กลับบ้านไปเยี่ยมลูกเมียในอดีตนั้นและปล่อยให้ภรรยาขมขื่นในชีวิตเรื่อยเปื่อยไปเพราะว่าคุณพ่อนั้นมีสังคมที่น่าสนุกสนานและอบอุ่นนี่เองและแล้วในที่สุดณเวลานี้ครอบครัวของเราจึงมีความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งในชีวิตลูกๆทั้งสามของแม่พิมพ์เป็นความรักความหวานหอมแม่ทุ่มเททนุถนอมเหมือนแม่ไก่ที่พยายามปกป้องลูกที่รักดังดวงใจให้อยู่ในอ้อมกอดแม้เป็นลูกชายแต่แม่ก็มีความหวานละมุนให้แก่ลูกของแม่ส่วนลักษณะท่าทางและบุคลิกก็เป็นชายมาดแมนตามสไตล์แบบอย่างของคุณพ่อและที่สำคัญคุณพ่อมีความรับผิดชอบด้านการเงินและมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของคุณแม่ในการบริหารจัดการอย่างเต็มที่และมักจะพูดบอกว่าอยากจะไปซื้ออะไรแต่งตัวก็ตามใจนะสิ่งนี้เป็นความสุขของภรรยาเป็นที่ยิ่ง ลูกกุ๊กไก่ของแม่นั้นมีจุดเด่นที่หน้าตาหล่อเหลามาตั้งแต่เด็กเฉลียวฉลาดปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวมีการเจรจาพาทีพูดดีได้เฉียบคมมีคารมน่าฟังมีอารมณ์ตลกอยู่ในทีอยู่ที่ไหนก็สร้างบรรยากาศบันเทิงได้ทุกที่มีเพื่อนฝูงมากมีความสามารถด้านดนตรีและชอบกิจกรรมส่วนลูกกอล์ฟนั้นและลูกกิ๊กนั้นอยู่ในเวลาไล่เลี่ยกันเสมือนคู่แฝดเลี้ยงคู่กันมาซึ่งมีลักษณะคล้ายกันแต่ก็โดดเด่นไปคนละแบบลูกกอล์ฟมีลักษณะสุขุมคัมภีรภาพเฉลียวฉลาดและมีความรอบคอบถี่ถ้วนแต่ไม่ค่อยจะซุกซนเช่นเด็กชายทั่วไป ชอบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์และมักจะพาน้องซื้ออุปกรณ์ด้านไฟฟ้ามาประดิษฐ์ของเล่นส่งเข้าประกวด และมักจะได้รับรางวัลอยู่บ่อยครั้ง มีความเกรงใจคุณแม่เป็นพิเศษ เกรงว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็น ส่วนลูกกิ๊กนั้นมีความชอบในด้านดนตรี แม่มักจะเปิดเพลงให้ฟัง และลูกกิ๊กจะนอนนิ่งเมื่อได้ยินเสียงดนตรี ไม่มีความงองแงเลี้ยงง่าย ค่อนข้างซุกซนและพูดจาเสียงเจ้าแจ้วร่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดี ต่อมาแม่ได้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกกอล์ฟเนื่องจากเป็นความต้องการ แม่รู้ทันทีว่าลูกกอล์ฟต้องการสิ่งใด สิ่งนั้นจะต้องเป็นเหตุผลดีเสมอ และเครื่องดนตรีตามความชอบของลูกแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นกลองชุดเล็กให้กุ๊กกิ๊กเล่น กีตาร์สำหรับลูกทุกคนและคีย์บอร์ด ให้ลูกแต่ละคน ทั้งนี้ส่งผลให้ลูกมีพื้นฐานในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม และเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษอย่างมากมาย ขณะที่ครอบครัวเรานั้นกำลังมีความสงบสุขเป็นปกติดี อยู่บ้านหลังใหม่มีบริเวณสวยงามและเพื่อนฝูงมากมายนั้น ก็มีคำสั่งไปทำงานที่จังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้ครอบครัวเรากำลังได้สร้างบ้านเสร็จใหม่ๆแค่สองปี ทำให้เกิดความโกลาหลในครอบครัวของเราอีกครั้งหนึ่ง คุณพ่อต้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัด คุณแม่ต้องย้ายไปที่โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งต่างอำเภออีกที่หนึ่ง และครอบครัวอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ เพราะลูกๆทุกคนกำลังเรียนอยู่ในตัวเมือง หน้าที่หนักจึงตกอยู่กับลูกชายคนโตที่ต้องรับผิดชอบดูแลน้องทั้งสอง ตั้งแต่เช้ารับประทานอาหาร และพาไปส่งที่โรงเรียน และเวลาเย็นต้องรับกลับบ้าน คุณแม่ต้องออกบ้านแต่เช้าหกโมงเช้า และจะกลับถึงบ้านหกโมงเย็น ปล่อยให้ลูกชายนั้นดำเนินชีวิตโดยลำพัง ลูกชายคนโตต้องมีกิจกรรมที่โรงเรียนบ่อยๆ แต่ต้องมีภาระรับน้องทั้งสอง ทั้งเช้าและเย็น จึงบางครั้งต้องปล่อยให้น้องทั้งสองนั้นอยู่ที่หน้าบ้านในเวลาเย็นรอคุณแม่กลับมา น้องๆต้องทนหิวและทนลำบากในช่วงหนึ่ง แต่ลูกๆทุกคนนั้นไม่เคยปริปากบ่นหรืองอแงใดๆทั้งสิ้น ช่วงนี้เป็นความลำบากอย่างยิ่งยวด น้องทั้งสองนั้นมีความรักและเชื่อฟังในพี่ชายมาก และพี่เป็นแบบอย่างให้แก่น้องทั้งสองได้เป็นอย่างดีทีเดียว พี่ชายเป็นเสมือนฮีโร่ของน้องทั้งสอง ทั้งหมดเราจึงมีความผูกพันและรักกัน แม้อยู่ท่ามกลางความลำบากยากแค้นใดๆก็ตาม โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ